สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนนะคะ วันนี้ก็คลิปที่สามแล้วนะ ที่เห็นใส่ชุดนักเรียนเหมือนเมื่อวานก็สอบค่ะ ก็สอบมาด้วยดีนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เปลี่ยนฉากเป็นทีวี ที่จริงฉากก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่าตั้งมีอะไรต่ออะไร อันนี้มีตู้เสื้อผ้าแต่ใช่ไหมที่เราตั้งกันอยู่ตรงนี้ อ่ะ แต่มันมืดก็เลยย้ายมาตั้งตรงนี้นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะมาเห็นโน้ตบุ๊ก ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมาขายของ เออ เพื่อนมันฝากมาขาย แป๊บจ้าพ่อค่ะแล้วเมื่อกี้พ่อเรียกนะ ก็จะโยนโน้ตบุ๊กออกไปนะ
เอาโน้ตบุ๊กเอาสายชาร์จออกมาปลั๊กสามตา
โอเค ค่ะ ก็นะ เพื่อนมาซื้อสกุชี่เราไปแล้วนะ สกุชี่อันใหม่เรายังไม่ได้ทำ วันนี้มีของมาขายเพิ่ม เป็น วาดฝันเหยี่ยวหวั่นไหว เป็นหนังสืออาจจะมีขาดบ้าง เพราะมันเย็บไม่ติด แต่ว่าไม่มีขาดสักอันหนึ่งนะ นี่ มีครบ สิบบาทนะ อันนี้ก็สิบบาท ไม่มีขาดเลย ผู้สาวที่เราประกาศขายไปเมื่อวาน วันนี้มาขายหนังสือแค่นี้นะ อ้าว ต้มหู ไม่มีใครซื้อเลยเหรอ สาวทำให้นะ ลดราคาให้สุดๆแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะห่อแพ็คไปให้นะ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย